ฮ้อน
Jag förstod ingenting.
ผู้บ่าวสิชวนนั่นหมู่ไปบ้านนำ
Nej, åh nej, nu glömde jag vår planpappret. Nej!
ย่างไปฮับอันผู้สาวจักหน่อยพุ้นนะ โอ้ อีสันนะ เสื้อนะ พี่น้อง
Kommer ihåg ändå en bro,
พุ้นนะ
en bro som man kan köra.
ใส่เสื้อลูกนะ
Jo, alltså, jag tänker att det gör jag en annan gång.
ฮ้อนเหงื่อแตกโลด
Jag skickar den. Ge mig
พุ้นนะ อีสันวิ่งมื้อหนึ่งอะ กับย่างรวมๆ กันแล้วกันประมาณ 8 กิโล
Du vet Minecraft-spelet?
8 กิโลซุมื้อเด้อพี่น้อง มื้อเช้าพร้อมเด้ มันบ่แม่นแต่มื้อแลงเด้ มื้อเช้าอีสันก็ไปวิ่ง วิ่งกับย่างไปส่งหลานแล้วก็วิ่ง 7-8 กิโลพุ้นนะ บัดมื้อแลงอีสันก็ไปย่างแล้วก็วิ่ง 7-8 กิโลนะพี่น้องเอ้ย 16 กิโลต่อวัน พี่น้อง 16 กิโลต่อวันก็ มันเป็นไปได้ มันบ่ผอมอะ หมู่ผู้บ่าว หมู่ผู้บ่าว
Ja, ja.
ไปฮับผู้สาวเลยเด้อบัดนี้
Vi kom hit.